クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみませんわ。桜織。
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
桜
First blood.
おめでとう。
You have defeated an enemy.
妖怪と契約しているからといって、彼らと同じ側に立っているの。
Ultimate. An enemy has been defeated. Double.
โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับผม อยู่กับกับผม BlackstarOnline นะครับ
พุ่มไม้ก่อน
หรือทุกคนจะเรียกผมว่า Blackstar ก็ได้นะครับผม อ่ะ วันนี้เราได้ตำแหน่ง off lane นะครับ แล้วก็หยิบตัวละครอย่างเวเลสมานะครับ คู่ต่อสู้เราในวันนี้ก็คือ
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみません。
ฟอร์เรนด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะลำช่ำไหม ปึ๊บอ่ะเอาให้ เออ ปั่นไม่โดนครับ เอาดิ อืม อ่ะ เราเวลสองแล้ว เรามีโอกาสที่จะสู้เขาไหวอยู่ครับตอนนี้ อ่ะ ปั่น เออ ดูเหมือนว่าฟอร์เรนเขาจะลำไม่ค่อยช่ำนะ เออ เรียบร้อย execute ไปเลยครับ
おめでとうございます。
อ่ะ
パーティー一発目の花火になれて。
เดี๋ยวไปขโมยเลือดป้อมเขาก่อน โอเค เดี๋ยวกลับกันก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะทำการออกเจาะเกาะสามชิ้นนะครับ จะมีฟ้าแดงแล้วก็เหลืองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าออกสามชิ้นเนี้ยจะทำให้เวเลสตีแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ
เหลือน้อยแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราขอเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวออกเป็นรองเท้าต้านสถานะแล้วกัน
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
กันไว้ก่อนครับเออโอเคเราเกี่ยวโดนแล้ว
こんなチャンスはまた
อ่ะ ฟอร์เรนยังไม่เข็ดครับ
โจมตี
อืม เหมือนเขาจะรำไม่ค่อยช่ำนะครับ โอเค เรายังพอสู้เขาได้อยู่ ผ่าน อ่า เอส คิว เรียบร้อยครับ โอเค
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเราไปเก็บเลือดก่อน แล้วก็เคลียร์ creep ก่อนครับ ถือว่าเราโชคดีนะครับที่อ่า
蛇の導き。
รอบเนี้ย เราเจอฟอร์เรนที่ยังรำไม่ค่อยช่ำ ถ้าเราขึ้นไป rank สูงๆเนี่ย อย่าง Supreme อย่างเงี้ยที่ผมเจอมาเลยนะ
妖怪と契約しているからと
รำเก่งมาก
彼らと同じ側に立っているとは限りません。
แล้วคือผมต้องพยายาม save ตัวเองให้มันแบบดีๆอ่ะ อ่า โอเค ไม่มีใครอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเติมบน
An ally has been defeated.
ก่อนแล้วกันครับ ช่วยเพื่อนหน่อย มา เขาจะเอามังกรไหมอ่ะ ไม่เอา เขายัง หิวคิวอยู่
しみったれた花火ですこと。
อ่ะ ulti ยัดเลย อืม ไม่โดน พลาดครับ
An enemy has been defeated.
อ้าวลิเลียนาโดน อืออ๋อ พลาดแล้ว โอเค เรา skill เรายัง cooldown อยู่
ของเราถูกโจมตี
อ่ะ กลับเลยก็ได้มั้ง อุ้ย ฟอร์เรนมา อ้าวแย่แล้ว ผมโดน ulti ฟอร์เรนแล้ว เดี๋ยวต้องถอยก่อน เอาเอา <laughs> ฟิกอะไรเนี่ย โอเคถือว่าโชคดีครับ เข้าไหม ไม่เข้าใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอ warp กลับไปเติมเลือดเลยแล้วกัน
この舞はパーティーの余興ですわ。
อ่ะเราได้เจาะเกาะเล็กมาแล้ว โอเคเดี๋ยวชิ้นแรกเราจะทำการออกเป็นบล็อกเคนก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ตีแรงๆหน่อยครับอ่ะป่าเข้ามาอือไม่โดน เราเนี่ยเกี่ยวไม่โดน <laughs> อ่ะโอเคพลาดแล้วป่า
これでパーティーは一気にクライマックスですわ。
มา เราได้ ฟ้าแดงมาฟรีๆเดี๋ยวเราขอวาร์ปกลับไปเติมเลือดก่อนแล้วกันครับถ้ามาสู้ใหม่
この舞はパーティーの余興ですわ。
มาเดี๋ยวเรามาเคลียร์กลางก่อนครับตอนนี้ อือ ตอนนี้เมดเราเขาก็ไปช่วยบนอยู่ โอเคเดี๋ยวเรากลับป้อมเราก่อน
ศัตรูหายไปแล้ว
ไปเคลียร์เลนเราก่อนครับตอนนี้
กำลังถูกส่งออกไป
ひな祭りの桜餅が
อ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปก่อน
大好きでした。
อ่าตีมังกรเล็กอยู่ อ่าป่าดอกพูดอย่างนี้เสร็จผมนะโอเคเกี่ยวโดนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องถอยก่อนครับตอนนี้ ผมไม่กล้าสู้กับฟอร์เรนเวลาโดน ulti นะ พอโดน ulti ปุ๊บเราจะลำลำบากนะทีเนี้ยเราจะใช้ skill อะไรไม่ค่อยโดนเขาเพราะเขาจะมีสถานะต้านซีซีอือเอาดิ
ป้อมเลน
แต่ถ้า ulti เขาหมดเราก็สู้เขาได้ครับ อ่ะปั่นหนึ่งรอบเก็บ stack ก่อน มาดูดิเขาจะกล้าเข้าไหมอ่ะเข้ามาก็เสร็จนะ อ่ะเดี๋ยวเราต้องกลับแล้วล่ะ เพราะดูเหมือนว่าฟอร์เรนเขาจะอยู่แต่ในป้อมอย่างเดียวแล้ว
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
อ่าสวยครับป่า
こんなチャンスはまたとありませんわ。
โอเคเดี๋ยวเรากลับเลนเราไปเคลียร์ creep เราก่อนแล้วกัน เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นมูลาเลยแล้วกันนะครับ จะได้แรงๆสำหรับพวกอ่ายังไม่กลับโอเค อืออือใส่หมดโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะออกเป็นมูรามาสะเป็นชิ้นต่อไปแล้วกันนะครับ เวลาตีเราก็จะได้ตีแรงๆได้ค่าอ่าในการลด cooldown มาด้วย ถือว่าเป็น item ที่ดีสำหรับเวเลนนะครับชิ้นเนี้ย อือตีเลยอือเอาเงินครับช่วงนี้ยากจนต้องเก็บเงิน <laughs> โอเคมา
妖怪と契約しているからといって、この舞はパーティーの余興ですわ。
อ่ะเดี๋ยวขอ warp ก่อนแล้วกันครับ อึ๊บเข้าให้ มาเรากลับมาเล่นแล้วเคลียร์ creep เสร็จ อ่ะเดี๋ยวเราไปกลางแล้วกันครับ
ひな祭りの桜餅が
น่าจะโอเคครับ
大好きでした。
มีไหมพุ่มอ่ะไม่มีอ่ะ เอา dark ไหมครับเดี๋ยวผมช่วยตีครับ มา ผมเปิดให้เลย อ่ะทีมเราก็ตอนนี้กำลังป่วนมังกรกันอยู่โอเคเราได้ dark เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ล่างก่อนนะเดี๋ยวผมไปช่วยครับ
これでパーティーは一気にクライマックスです
อึกเข้าให้อึลำหนึ่งทีโอเคมาเราได้มูราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นอ่าเจาะเกาะสีเหลืองเลยแล้วกันนะครับ เป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
ก็จะออกเจาะเกาะครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
こんなチャンスはまたとありませんわ。
โอเคมา เอาดิเออ ได้ไหมเออได้เทลด้วยโอเคสวยครับ เอาดิยัด skill ไปให้หมด อ่ะผมกำลังไปเติมครับ อ่ะไม่ทัน อ่าได้ไหมได้ไหมอ่ะโดดเกี่ยวฟอร์เรนอ่ะสตาร์ทเลยครับเอาเลยอึ๊บโอ้ยเสียดาย <laughs> โอ้ยนิดเดียวอ่ะโอ้ไม่ตาย โอเคเราได้กลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อืม ตีไหวไหมเอากลางเลยครับอย่างเงี้ย โอ้ยมาเอาเกี่ยวเรียบร้อย
スネークちゃんはまだ満足していないよ。
เอาดิอือใส่หมด อือปั่นทีนึงโอเคได้ไหมเออ เอ้ยถอยถอยถอยเพื่อนไม่ไม่ไหวแล้ว <laughs> ถอยถอยไม่ไหวแล้ววิล่าถอยไหม วิล่าถอยก่อนครับพี่เออช่วยช่วยดีไหมเนี่ยช่วยหน่อยแล้วกันอือ ปั่นโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ですわ。
อ่าตายจนได้ <laughs> ความหวังดีของเรา ไม่น่าช่วยเลยใช่ไหม <laughs> โอ้เอาเอาขอรัดหน่อยแล้วกันอย่างนั้นน่ะอือโอเค
ひな祭りは毎年祝うことができるが、こんなチャンスはまたとありませんわ。
โอเคเดี๋ยวไอเทมชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นเคียวเลยแล้วกันนะครับ เป็นอาวุธลับของเวเลสอีกอย่างหนึ่งนะผมแนะนำครับ อย่ามองข้ามไอเทมชิ้นนี้นะถึงแม้ว่าจะมีอ่า อมตะเพียงแค่หนึ่งวิแต่หนึ่งวิเนี้ยสามารถพลิกเกมได้นะครับบอกไปก่อนนะไอเทมชิ้นเนี้ย
妖怪と契約しているからといって、
อ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์ล่างก่อนครับ
彼らと同じ側に立っているとは限りま
ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเล่นเวเลสเนี่ยมีออกเคียวไหมแต่สำหรับผมผมจะออกเอาไว้ก่อน อือใส่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องถอยแล้ว <laughs> ไม่รอดแล้ว
この舞はパーティーの余興ですわ。
อ่ะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันครับอย่างเงี้ย อึ๊บเข้าให้ โอเคมาตีเลยตอนนี้เขามัวแต่ไป ยุ่งบนกันอยู่
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
อ่ะเราก็หลอยป้อมครับ เออโอเค มาเราได้เคียวแล้ว
またとありませんわ。
เดี๋ยวเราขอกลับก่อน อ่ะ อ่าไปไหนดีครับขอขโมยฟ้าอยู่นะโอเคครับโอเค อืม
妖怪と契約しているからといって、彼らと同じ側に立っているとは限りません。
ออกขวานดีไหมครับเนี่ย อืมแต่อีกฝ่าย เวทเขาก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ ผมว่าเปลี่ยนใจแล้วออกเป็นทอยดีกว่าครับน่าจะดีกว่า อย่างน้อยคือก็ให้เราอึดแล้วก็ได้ลด cooldown มาหน่อยกันเวทด้วย อึ๊บอึ๊บเอาเกี่ยวคลิปไม่โดนอีกตัวหนึ่ง
ひな祭りの桜餅が大好きです。
<laughs> โอเคผมพลาดละ ทั้งมันอ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปตรงนี้ไปก่อน มา เพื่อนเขาจะเปิดไฟไหม อ่ะผมว่าคงเปิดยากนะครับตอนนี้เหมือนเขาเริ่มจับกลุ่มกันแล้วเราจะเล่นยากนิดนึงแล้วครับเนี่ยตอนนี้
のためならどんな犠牲も惜しみませんわ。
อ่ะใช่ใช่เราต้องมาตี dark ก่อนแล้วอย่างนั้นอ่ะ เป็นโอกาสเราแล้วเพราะยังไงอีกฝ่ายคงต้องรวมตัวเพื่อที่จะกันบ้านก่อนนะครับ อ่ะเรามีโอกาสตี dark เราก็รีบตีครับ อึ๊บเอาเออปั่น ได้ไหม
死ぬ。
โอเคได้ dark เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มา
これでパーティーは一気にクライマックスですわ。
รวมตัวครับรวมตัว <laughs> โอเคโอเค อืม จะไหวไหมครับเนี่ยอยู่แค่สามคน ต้องรอคลิปเข้าด้วยครับเนี่ย
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
อ๋อ
こんなチャンスはまたとありませんわ。
บนเรา เกือบแตก อ้าวแตก <laughs> ไม่รอด <laughs> อ่ะเดี๋ยวระหว่างรอคลิปก็ขโมยคลิปไปก่อนครับ อ่ะเอาฟ้าไปเลยครับ เดี๋ยวเคลียร์คลิปกลางก่อน
妖怪と契約しているからといって、
โอเค อ้าวโดนมางี้เกี่ยวโดนอ่ะปั่นหนึ่งที
彼らと同じ側に立っているとは限りません。
อ่ะเราถอยก่อนครับ อืมโอเคคลิปล่างเรามาแล้ว เดี๋ยวเราต้องคอยรอจังหวะเข้าไฟดีๆครับตอนเนี้ย ถ้าเพื่อนเราเปิดให้สวยเราตามเราก็โอเคครับเอาดิเพื่อนเปิดแล้วอ่ะตามเลยครับอย่างนี้ อันตียัดเลยปึ๊บปึ๊บโอ้ยโดนสตันเอาไม่ไม่เป็นไรสตันกลับมือปั่นเรียบร้อยลิเลน่าเป็นของผมแล้ว โอเคเราได้ป้อมด้วยถือว่าสวยอ้าวฟิกเกอร์ หนีไปแล้ว อืมไม่น่าไหวครับตอนเนี้ย <laughs> เลือดเหลือเท่านี้แล้ว ขอบคุณครับกิลเดอร์ที่
ひな祭りの桜餅。
stun ให้
蛇の突撃。
อ่ะเดี๋ยวผมก็ต้อง เตรียมตัว warp กลับบ้านแล้ว อ่ะเดี๋ยวขโมยคลิปสักหน่อยแล้วกันครับอย่างนั้นอ่ะ เออตอนนี้ป่าเขาก็ไม่ได้มาสนใจ คลิปฝั่งนี้ละ
蛇の導き。
งั้นขอขโมยเลยแล้วกัน
クイレン様のためならどんな犠犠牲も惜しみませんわ。
<laughs> อีกสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อย warp กลับครับ ช่วงนี้ยาจก
この舞はパーティーの余興ですわ。
โอเคเดี๋ยว warp กลับไปเติมเลือดก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยไป ไปช่วยทีมต่อ มาผมกลับมาแล้ว
妖怪と契約しているからといって、
นิดเดียวโอเคผมได้ทอยแล้วอ้าวเปิดมาอย่างนี้
彼らと同じ側に立っているの。
อ่ะสวยครับสตันโดนอ่ะเกี่ยว เรียบร้อยเสร็จผมอ่ะพอเล่นเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยเกี่ยวให้ เออเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งได้มาแบบฟุก <laughs> โอเค น่าจะจบได้แล้วนะอย่างเงี้ยทีมนู้นเหลือแค่สอง อ่ะโดดเกี่ยวเดี๋ยว โอ้จบซะก่อนน่าโอ้จะเก็บลีเลน่าหน่อยเสียดายครับ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในรอบนี้ อ่ะ วันนี้เราก็ได้ออกไอเทมเจาะเกราะสามชิ้นครบเรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าแรงไหมผมขอยืนยันเลยครับว่าแรงจริง อ่ะลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับ ลองดูนะ work ไม่ work ไงก็บอกด้วยแล้วกัน <laughs> โอเคเราได้ เอ็ม วี พี ด้วยครับผม หากใครชื่นชอบในคลิปนี้ผมฝากกด Like กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ และพบใหม่กันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
벅찬 호흡과 힘에 겨운 하루하루가 오히려 날 살아있단 말하고 있어. 그렇게 다 포기하라 다그쳤지만 내겐 아직 꿈이 있어. 조금 더 높이 날아오른다. 한 번 더 간절한 바람으로 숨차게 달린다. 걸음걸음마다 내일의 꿈을 꾼다. 내 손을 잡는다. 운명에 맞설 그날 처음처럼 이곳에서.